ครั้งแรกที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็คีโม ผลเลือดค่ามะเร็งลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นมะเร็งเต้านมค่ะ ลามต่อมน้ำเหลือง ลามตับ ลามไปปอด แล้วก็กระดูกค่ะ นงลักษณ์นะคะ บุญเก่า อายุ ห้าสิบสอง ปีค่ะ อาชีพเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นพนักงานต้อนรับภาคพื้นกับสายการบินแห่งชาติของเรานะคะ ปัจจุบันเป็นแม่บ้านค่ะ ด้วยปัญหาสุขภาพนะคะ เมื่อ สาม ปีที่แล้วคำเจอก้อนที่เต้านมนะคะ แล้วก็ไปทำการตรวจ ตรวจละเอียดทั้งแมมโมแกรม ทั้งอัลตราซาวด์คือเป็นระยะที่สองที่เต้านมต่อมน้ำเหลือง ตัดสินใจหาทางเลือกไม่ยอมรักษาแบบผ่าตัดแล้วก็คีโมฉายแสง แล้วก็ใช้ทางเลือกก็มีใช้งานวิจัยใช้หลายอย่างค่ะ ผ่านไปหนึ่งปี ก็มีอาการเหนื่อยหอบนอนไม่ได้ หายใจไม่ออกแล้วก็ไอหนักถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างฉุกเฉิน ด้วยภาวะน้ำท่วมปอดค่ะ แล้วก็แอดมิด สิบเก้า วันค่ะ เดรนน้ำออก เจ็ด ลิตร เนื่องจากภาวะเยื่อหุ้มปอดเริ่มจะมีมะเร็งลามไปแล้ว ในช่วงเวลา สิบเก้า วันที่อยู่โรงพยาบาลนะคะ ได้ถูกส่งตัวไปทุกแผนกที่คาดว่าจะลามไปค่ะ สุดท้ายหวยออกทุกที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปอด ไม่ว่าจะเป็นกระดูก แล้วก็เต้านมต่อมน้ำเหลืองทุกที่ระยะที่ สี่ plus นะคะ ยังไงก็ผ่าก็ไม่มีประโยชน์ต้องเก็บกันไว้แล้วอยู่ดูแลกันไปตามอาการนะคะ สาเหตุเนี่ยกรรมพันธุ์หนึ่งนะคะสำหรับโรคนี้เพราะทั้งคุณพ่อคุณแม่เป็น สาเหตุที่สำคัญที่สุดคือการใช้ชีวิตประจำวันของเราเอง ซึ่งเมื่อก่อนพี่ทำงานพี่เข้าเข้าชิปค่ะ เช้าดึกเช้าดึก เช้าดึก เช้าหยุด ซึ่งการพักผ่อนไม่เป็นเวลาอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญพักผ่อนน้อยไม่ได้ดูแลตัวเองกำลังกายไม่ได้ออกเลยค่ะ ก็ในเมื่อเป็น สี่ plus แล้วใช่ไหมคะ ไหนๆก็ไหนๆก็ต้องทุกทางอะค่ะ ทางการแพทย์เคมีบำบัดก็จะไว แต่หมอก็ไม่รับรองว่าเราจะหายไหม ช่วงที่พักผ่อนรอมาทำเคมีบำบัดเนี่ยค่ะ ก็หาทางเลือกเผื่อจะมีทางรอดนะคะก็มาเจอผลิตภัณฑ์สารอาหารที่นำเข้าจากอเมริการะยะสี่แล้วรักษาตามอาการก็คือมีแค่รอดกับไม่รอด พอเข้าไปเสิร์ชไปหาความรู้นะตรงนี้จากผลิตภัณฑ์สารอาหารครบองค์รวม ไหนๆก็ไหนๆก็เลยทานตัวนี้ค่ะ แล้วก็ควบคู่กับการทำคีโม ครั้งแรกที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็คีโม ผลเลือดค่ะ ค่ามะเร็งลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รักษามาใช้เวลา แปด เดือนค่ะ ค่ามะเร็งตอนนี้เหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะในร่างกายเนี่ยค่ะ ช่วงแรกที่ใช้ผลิตภัณฑ์ควบคู่กับการการทำคีโมนะคะ ผลเลือดหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณหมอที่รักษาค่ะ ถามว่าไปทานอะไรมา จริงๆแล้วอ่ะเราก็ไม่อยากจะบอกกันนะคะ เพราะว่าถ้าบอกไปหมอทุกท่านทุกที่ก็จะให้หยุดใช่ไหมคะ เคยเจอเนาะว่าให้หยุด นับจากวันนั้นทั้งคีโมฉายแสงเสร็จเนี่ย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยยังไง คือไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆ ไม่ทรุด ไม่มีอาการข้างเคียงที่ว่าทานไม่ได้แผลในปากนู่นนี่นั่นไม่มีค่ะ ก็ขี่มอไซค์ไปคีโมทุกวัน แล้วก็ซ้อนมอไซค์ไปฉายแสงทุกวัน พอเสร็จก็จะประมาณเดือนมีนาค่ะครบคอร์ส ขับรถไปเที่ยวอุดรคนเดียวค่ะ ไม่มีอาการข้างเคียงเลย นอกจากผมที่ร่วง เพราะว่ามะเร็งตัวนี้ยาที่ใช้ทำให้ผมร่วงนะคะ จากวันนั้นถึงวันนี้ แปด เดือนค่ะ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ คือตรวจทุกเดือนค่ะ เพราะระยะสี่ลามไปทุกที่แล้วเนี่ย หมอเขาขอดูใกล้ชิดเดือนละครั้ง ค่ามะเร็งตอนนี้เหลือสอง ไปรอบหน้าน่าจะไม่เหลือแล้วไหมคะ สำหรับทุกท่านที่เป็นมะเร็ง หรือเพิ่งทราบว่าตัวเองเป็นมะเร็งนะคะ อย่าเพิ่งช็อก อย่าเพิ่งตกใจค่อยๆคิดการรักษาแผนปัจจุบันยาดีมาก ทางเลือกก็มีอีกหลายทางปรึกษาแล้วค่อยๆคิดค่ะว่าจะใช้ทางไหน หรือถ้าใช้ทั้งสองทางควบคู่กันผลที่ได้ออกมาก็จะเร็วขึ้น เราก็จะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ไวขึ้นนะคะ สุขภาพก็จะกลับมาดีขึ้น หมอแผนปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นคีโมฉายแสงหรืออะไรทุกอย่าง หมอก็ไม่การันตีนะคะ ว่าเราจะหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าจะไม่มีค่ามะเร็งเหลือแล้ว เราก็ต้องดูแลตัวเองค่ะ ลองศึกษาดูนะคะมีทางเลือกมีทางรอดค่ะ